คุณเชื่อเรื่องญินไหม คืนนี้ อามีนคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องล้อเล่น แต่เสียงกระซิบจากความมืด กลับเรียกสิ่งที่ไม่ควรปรากฏตัว เขาจะรอดพ้นจากคฤหาสน์ลึกลับนี้หรือไม่ ห้ามกระพริบตา เพราะทุกวินาทีอาจเป็นครั้งสุดท้าย เสียงลมหายใจของราตรีแผ่วผ่านต้นยางพาราที่เรียงตัวเงียบงัน ใบไม้เสียดสีกันเบาเหมือนเสียงกระซิบจากผู้ที่ไม่อาจมองเห็น ดินชื้นใต้ฝ่าเท้าของอามีนให้ความรู้สึกเย็นลึก กลิ่นโคลนปนกลิ่นสนิมคละคลุ้งในช่องจมูก เงาราตรีกดทับหัวใจให้เต้นแรงผิดจังหวะ ชาวบ้านเคยเตือนเขาไม่ให้เอ่ยล้อเล่นกับญิน ไม่ให้ท้าทาย ไม่ให้เรียกชื่อ แต่เขากลับหัวเราะและพูดหยอกล้อเพื่อนในป่าคืนนี้ คำพูดนั้นลอยหายไปในความมืด ก่อนที่ความเงียบจะตอบกลับด้วยเสียงกระซิบบางเบาเกินกว่าจะเป็นลม อามีนหยุดยืน ต้นคอยืดตึง ขนอนทั่วร่างลุกสู้ราวตอบสนองบางสิ่งที่ก้าวเข้ามาใกล้ เสียงหนึ่งคล้ายคำขานรับ คล้ายเสียงที่ไม่ใช่ของคน ดังแผ่วอยู่หลังใบหู เขาหันมอง แต่มีเพียงความว่างเปล่า และความมืดที่เหมือนกำลังเคลื่อนไหว กลางป่ายะลาที่ชื้นเย็น แสงไฟฉายสลัวนำเขาไปสู่คฤหาสน์เก่าของเศรษฐีนีผู้ลึกลับ สถานที่ซึ่งไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะเล่าลือว่ามีบ่อจระเข้ใช้ลงโทษผู้ที่ล่วงเกิน อามีนก้าวผ่านประตูไม้หนักที่เปิดอ้าอยู่แล้วอย่างน่าประหลาด กลิ่นเน่าอับพุ่งขึ้นมาทักทาย ผสานกลิ่นเลือดเก่าที่แห้งติดผนังหิน พื้นคฤหาสน์เย็นเฉียบจนฝ่าเท้าสั่น เงาของโคมไฟแตกกระจายไปตามกำแพง ราวกับมีดวงตาหลายคู่จับต้องอยู่ บันไดไม้ส่งเสียงลั่นเหมือนร้องโอดครวญ เหมือนร้องบอกให้เขากลับไป แต่เสียงกระซิบที่ไม่เห็นตัวกลับดังชัดเจนขึ้น เหมือนกำลังนำทางเขาไปยังลานด้านหลังคฤหาสน์ ลมกระชากประตูเหล็กกรอบสนิมให้เปิดออก เผยบ่อปูนกลมใหญ่ที่เต็มไปด้วยน้ำดำข้น ผิวน้ำเคลื่อนไหวเหมือนสิ่งมีชีวิตกำลังหายใจอยู่ใต้นั้น อามีนก้าวเข้าใกล้ หัวใจเต้นแรงจนได้ยินในหูตัวเอง กลิ่นคาวผสมกลิ่นสาบสัตว์ตีขึ้นมาแรงจนแทบคลื่นไส้ ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วกลายเป็นเสียงคำรามต่ำ ดังขึ้นจากในบ่อ ไม่ใช่เสียงจระเข้ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่เขาเผลอเรียกมาด้วยถ้อยคำหยอกล้อของตัวเอง เงาหนึ่งผุดขึ้นจากน้ำ เคลื่อนตัวช้าอย่างตั้งใจ และรูปร่างนั้นเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ราวกับตอบรับเสียงเรียกของเขาที่ไม่อาจถอนคืนได้ เงานั้นค่อยๆโผล่ขึ้นจากผิวน้ำมืดลึก หยดน้ำไหลย้อยตามผิวที่ไม่อาจระบุว่าเป็นหนังสัตว์หรือผิวมนุษย์ ลมหายใจอุ่นร้อนแผ่วผ่านใบหน้าของอามีนทำให้ผิวของเขาเย็นวาบราวถูกลากเข้าสู่ห้วงที่ไร้กาลเวลา เสียงกุกกักเบาใต้บ่อดังขึ้น เหมือนร่างจำนวนมากกำลังกระเพื่อมอยู่ข้างใต้ ราวกับรอคำสั่งจากบางสิ่งที่เพิ่งโผล่ขึ้นมาเบื้องหน้า อามีนถอยหลังหนึ่งก้าว แต่พื้นคฤหาสน์กลับเหมือนดึงเท้าเขาเอาไว้ เสียงแผ่วเบาพึมพำในความมืด คล้ายเสียงแม่กำลังกล่อมลูก แต่เนื้อหาเต็มไปด้วยสำเนียงเก่าแก่ที่ไม่มีมนุษย์ในหมู่บ้านฟังออก ลมเย็นจัดพัดผ่านต้นคอ อามีนรู้สึกได้ถึงปลายนิ้วที่มองไม่เห็นกำลังลากตามแนวสันหลัง เบาแต่เย็นเจ็บ จนทำให้ลมหายใจเขาหยุดชะงักไปเสี้ยววินาที สายน้ำในบ่อเริ่มแยกออก เผยให้เห็นช่องลึกดำสนิทที่ไม่ควรมีอยู่ในบ่อปูนธรรมดา เหมือนประตูอีกมิติที่เปิดรอคนหลงทาง กลิ่นคาวเลือดสดผสมกลิ่นเนื้อเน่าเก่าหนาแน่นขึ้น ราวกับลอยออกมาจากภายในช่องนั้นโดยตรง เศรษฐีนีผู้ลึกลับที่เคยเป็นเจ้าของคฤหาสน์แห่งนี้ เคยถูกเล่าลือว่าทำสัญญากับสิ่งที่อยู่นอกเหนือมนุษย์ เพื่อรักษาความมั่งคั่งและอำนาจของตระกูล อามีนไม่เคยเชื่อ แต่ขณะนี้เขารับรู้ได้ว่าเรื่องเล่านั้นอาจยังไม่ทั้งหมด เงาร่างที่ลอยขึ้นมาหยุดนิ่งตรงผิวน้ำ ใบหน้าไร้ดวงตา มีเพียงช่องว่างดำลึกสองหลุม ที่ดูดกลืนแสงไฟฉายของอามีนจนหมด ปากที่น่าจะเป็นปากค่อยๆแยกออก เผยฟันแหลมเรียงรายที่ไม่มีความเป็นสัตว์ใดที่เขาเคยรู้จัก เสียงกระซิบเริ่มดังรอบตัวเขา ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นหลายเสียง เสียงชาย เสียงหญิง เสียงเด็ก เสียงแก่ ดังซ้อนทับกันเหมือนกังหันที่หมุนด้วยบทสวดต้องห้าม อามีนสูดหายใจแรง รสชาติของสนิมและเลือดขมปนโลหะเกาะคอย เขารู้สึกถึงแรงต้านในอากาศ ราวกับมีฝ่ามือหลายคู่กำลังกดบ่าเขาให้หยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น แผ่นดินใต้ฝ่าเท้าสั่นเบา คล้ายเสียงบางอย่างกำลังสูบลมหายใจจากบ่อ เหมือนทุกอณูในอากาศกำลังถูกดึงเข้าหาความมืดตรงหน้า จากมุมหนึ่งของลานด้านหลังคฤหาสน์มีเสียงโลหะขูดกับพื้น เหมือนมีใครลากโซ่เส้นใหญ่ไปมา อามีนเหลือบมองไปทางนั้น และเห็นเงายาวผิดสัดส่วน ค่อยๆขยับผ่านกำแพงเหมือนของเหลวที่มีชีวิต เสียงหนึ่งดังชัดขึ้นในหัวเขา ไม่ใช่ผ่านหู แต่ดังก้องจากภายใน น้ำเสียงนั้นคล้ายเสียงของตัวเขาเอง แต่ต่ำกว่า ช้ากว่า และฟังดูเหมือนล้อเลียนเขา มันเอ่ยซ้ำคำที่เขาเคยพูดหยอกเพื่อนในป่าคืนนั้น คำที่เป็นการเรียกท้าทายโดยไม่ตั้งใจ คำที่กลายเป็นสัญญาณเรียกบางสิ่งที่ไม่ควรเรียก อามีนกัดฟันแน่น พยายามหันหลังจะวิ่งหนี แต่ขาของเขากลับยืนตรึง เหมือนรากไม้หลายเส้นโผล่ขึ้นจากพื้น รัดข้อเท้าทั้งสองข้างแน่นจนเลือดแทบหยุดไหล ลมหายใจของสิ่งตรงหน้าหนักขึ้น อุ่นจนทำให้หมอกน้ำเกาะผิวแก้มของเขา กลิ่นหืนเนื้อเน่าผสมกลิ่นกำมะถันคละคลุ้ง จนดวงตาเขาน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว น้ำในบ่อเดือดปุดๆ ก่อนบางสิ่งที่มีรูปร่างคล้ายขาใหญ่ผิดธรรมชาติจะโผล่ขึ้น ผิวสากเหมือนเกล็ดมังกร แต่ลื่นเหมือนเนื้อปลาที่เพิ่งถูกแล่ เสียงคำรามต่ำสะเทือนลานคฤหาสน์ทำให้โคมไฟที่ห้อยอยู่เหนือศีรษะสั่นไหวแรง แสงที่ส่องผ่านลูกแก้วแตกกระจายบนผนัง กลายเป็นเงาแหลมเหมือนกรงเล็บจำนวนมากกำลังขยับเข้าใกล้เขาทีละน้อย อามีนรู้สึกถึงมือมองไม่เห็นจับต้นแขนเขาแน่น แรงกว่ากำลังคนทั่วไป2 เท่า ลมหายใจเขาทีกระชั้น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บซี่โครง เสียงกระซิบเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ หัวเราะเบา หัวเราะสูง หัวเราะต่ำ เสียงมากมายผสานกันจนเหมือนเสียงเดียวที่บิดเบี้ยวผิดมนุษย์ ผิวน้ำในบ่อแหวกออกอีกครั้ง เผยใบหน้าของบางสิ่งที่ดูเหมือนมนุษย์ในช่วงแรก แต่ยิ่งมองนาน ยิ่งไม่ใช่ ดวงตากลวงโบ ผิวซีดจนมองเห็นเส้นเลือดสีดำไหลเหมือนหมึก ริมฝีปากแตกร้าวจนเลือดซึมไหลลงคาง มันเอียงหน้า ช้า เหมือนกำลังสำรวจเขา มือคล้ายกรงเล็บยื่นขึ้นจากน้ำ ชี้ตรงหน้าอกของอามีน และเงาในบ่อขยับตามทิศทางนิ้วนั้น เหมือนโซ่ใต้น้ำกำลังเลื้อยขึ้นมาเพื่อมัดหัวใจเขาโดยตรง ลมรอบตัวหยุดนิ่ง แม้แต่เสียงแมลงกลางคืนยังเงียบหาย ราวกับทุกสิ่งกำลังรอคำสั่งจากสิ่งที่อยู่ในบ่อ อามีนพยายามตะโกน แต่เสียงกลับไม่ออก ลำคอเหมือนถูกมือเย็นจัดบีบจากภายใน ดวงตาเขาเบิกกว้าง จ้องสิ่งตรงหน้าไม่อาจหลบ และเห็นเงาอีกหลายร่างทยอยโผล่ขึ้นจากผิวน้ำ ลักษณะบิดเบี้ยวไม่ซ้ำกัน แต่ทั้งหมดมีดวงตากลวงดำเหมือนกัน เสียงในหัวเขาเอ่ยขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดจนเหมือนพูดอยู่ข้างหูจริง เสียงนั้นกล่าวบางถ้อยคำ เป็นภาษาเก่าแก่ที่เขาไม่เข้าใจความหมาย แต่สัญชาตญาณบอกว่าเป็นคำเชื้อเชิญที่อันตรายยิ่งกว่าคำสาปใด ปลายนิ้วของสิ่งนั้นแตะผิวน้ำเบา ทำให้เงามืดที่โผล่ขึ้นมาทั้งหมดขยับพร้อมกัน ราวกับเตรียมต้อนรับเขาเข้าสู่อาณาเขตที่ไม่มีวันกลับสู่โลกเดิมอีก เงามืดรอบบ่อเริ่มขยายใหญ่ขึ้น คล้ายควันดำที่มีชีวิต ค่อยๆไหลลวนเข้าหาอามีน เหมือนฝูงงูเงาที่พร้อมจะพันธนาการเหยื่อของมัน อากาศรอบตัวเขาหนักขึ้นทุกวินาที เหมือนมีแรงดึงจากห้วงน้ำใต้บ่อ ไหลมารัดลำตัวเขาแน่นขึ้นเรื่อยๆ ความเย็นจัดซึมลึกเข้ากระดูก จนกล้ามเนื้อทั้งร่างสั่นสะท้านไม่อาจควบคุม เงาร่างที่ไม่มีดวงตาหลายตนเริ่มเคลื่อนตัวเป็นวง โคจรรอบบ่อ ราวกับประกอบพิธีบางอย่างที่เก่าแก่เกินกว่ามนุษย์จะรู้จัก เสียงพึมพำของพวกมันประสานกันเป็นจังหวะ ช้า ยาว ต่ำ จนพื้นดินสั่นสะเทือนตามจังหวะนั้น อามีนพยายามสูดลมหายใจ แต่ทุกครั้งที่เขาพยายาม กลิ่นเน่าและกลิ่นคาวกลับทะลักเข้าคอ แสบร้อนจนเขารู้สึกเหมือนปอดกำลังถูกเผาจากด้านใน สายตาเริ่มพร่า ภาพคฤหาสน์รอบตัวสั่นไหวเหมือนกำลังละลาย ขณะที่เขาพยายามตั้งสติ เงาสูงตนหนึ่งค่อยๆแยกตัวออกจากหมู่ ร่างมันสูงเกินกว่าคนทั่วไป แขนยาวจนเกือบลากพื้น ผิวคล้ำเหมือนเผาไหม้ และหัวของมันเอียงเหมือนกำลังสำรวจเหยื่อที่หลงเข้ามา มันยืนนิ่ง เงียบ และเพียงยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วยาวกว่าปกติชี้ไปยังอกของอามีนอีกครั้ง เหมือนกำลังสั่งให้เขาเข้ามาใกล้ หรืออาจเป็นสัญญาณสั่งให้บางสิ่งเคลื่อนไหว เสียงกระซิบหนึ่งแทรกเข้ามาในหัวเขา เสียงแผ่วเหมือนลมพัดผ่านรูไม้ แต่แฝงด้วยอำนาจที่ทำให้สันหลังเขาแข็งทื่อ เสียงนั้นเอ่ยชื่อของเขา อย่างช้า ชัด เหมือนรู้จักเขามานานกว่าที่เขามีชีวิตอยู่บนโลก อามีนสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เขาพยายามบังคับร่างให้ถอยห่าง แต่เท้าทั้งสองกลับถูกดึงให้ขยับไปข้างหน้าแทน ก้าวหนึ่งช้า หนัก เหมือนมีมือหลายคู่ผลักเขาไปยังขอบบ่อ ความมืดในบ่อหมุนวนเร็วขึ้น คล้ายกระแสน้ำรุนแรงใต้ผิว ฟองอากาศจำนวนมากผุดขึ้นอย่างไม่เป็นธรรมชาติ ก่อนเสียงคำรามลึกจะก้องสะท้อนผ่านผนังคฤหาสน์ทำให้กระจกเก่าตามกรอบหน้าต่างสั่นไหวจนแทบหลุด อามีนกัดริมฝีปากจนเลือดซึม พยายามดึงสติไม่ให้จมลงไปในเสียงเรียกที่ดังก้องในหัว แต่ภาพเบื้องหน้ากลับบีบคั้นสติของเขาอย่างทารุณ ดวงตากลวงดำจำนวนมากผุดขึ้นตามผิวน้ำ ไม่ใช่เพียงเงาหนึ่งหรือสอง แต่เป็นหลายสิบ ลอยนิ่ง ส่องแสงเย็นเยียบจากภายใน ราวกับกำลังมองตรงเข้ามาในวิญญาณของเขา เสียงหัวเราะต่ำดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม ดังเหมือนมีผู้คนยืนหัวเราะล้อมรอบ แต่ไม่มีเงาของมนุษย์ใดนอกจากเงาที่ผิดรูปเบื้องหน้า ปลายนิ้วเย็นจัดแตะข้อมืออามีน แต่เมื่อเขาหันไปมอง กลับไม่เห็นใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงรอยนิ้วสีดำสามเส้นปรากฏบนผิว ราวกับถูกเผาไหม้จากมือของเงาตนหนึ่ง อามีนสะดุ้งสุดตัว และเสียงลมหายใจแทรกเข้ามาอีกระลอก คราวนี้ชิดแก้ม อุ่น ชื้น เหมือนมีบางสิ่งยืนอยู่ข้างกาย แม้จะไม่อาจเห็นด้วยตา เขาพยายามตะโกนคำอธิษฐานที่เคยได้ยินจากผู้เฒ่าในหมู่บ้าน แต่เสียงกลับขาดหายไปกลางคัน เหมือนลมหายใจถูกดึงออกจากร่างโดยตรง เงาที่สูงผิดธรรมชาติยกมือขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้มันกำมือแน่น ในทันที อามีนรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบ เจ็บแปลบจนลมหายใจขาดผงะ เขาทรุดตัวลงคุกเข่า มือกุมหน้าอก ใบหน้าเหงื่อไหลท่วมทั้งที่อากาศเย็นเฉียบ แต่สิ่งที่ทำให้เขาหยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ คือเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นจากในบ่อ เสียงที่คล้ายเสียงคนที่เขารู้จักดี เสียงที่ไม่ควรจะอยู่ในสถานที่เช่นนี้ เสียงที่มาจากผู้ตายที่ไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว มันพูดชื่อเขาชัดเจน พร้อมประโยคหนึ่ง ช้า ก้อง และเต็มไปด้วยความว่างเปล่าที่เย็นกว่าอากาศยามค่ำคืนในยะลาหลายเท่า เขารู้ทันทีว่ามันไม่ใช่คนคนนั้นจริง แต่เป็นสิ่งที่ใช้เสียงนั้นเพื่อดึงเขาเข้าใกล้ขอบบ่อมากขึ้น เงามืดในบ่อเริ่มเลื้อยขึ้นตามขอบ ราวกับนิ้วมือจำนวนมากโผล่ขึ้นมาจากใต้ผิวโลก เคลื่อนมาหาเขาทีละนิ้ว ทีละเส้น พร้อมเสียงพึมพำนิ่งงันที่ไม่มีท่วงทำนอง แต่กรีดลึกเข้าไปในสติของเขา พื้นใต้เขาเริ่มทรุด เหมือนดินกำลังยุบลงไปในโพรงลึกที่อยู่ใต้บ่อ อามีนเอียงตัว พยายามเกื้อมมือจับขอบปูน แต่แรงบีบที่หน้าอกทำให้ร่างเขาอ่อนลงทุกลมหายใจ เสียงกระซิบเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงร้องเรียก เรียกเขาให้ลงไป ชัดเจน เย็นเยียบ เหมือนคำสั่งสุดท้ายจากโลกที่ไม่ใช่ของมนุษย์ และก่อนที่เขาจะเข้าใจว่าเสียงนั้นต้องการอะไรจากเขา บางสิ่งใหญ่โตใต้ผิวน้ำก็ขยับตัว ระลอกคลื่นสูงผุดขึ้น พร้อมเงาร่างที่ใหญ่กว่าทุกเงาที่เขาเคยเห็น มันกำลังจะโผล่ขึ้นมาเต็มตัว ตรงหน้าเขา ใกล้จนเขาได้กลิ่นลมหายใจของมัน กลิ่นที่ทำให้สติของเขาร่วงหล่นลงไปเหมือนกระจกแตก ในวินาทีที่เงานั้นดันน้ำแตกกระจายขึ้นสู่ผิวบ่อ พร้อมเสียงคำรามที่ทำให้ทั้งคฤหาสน์สั่นสะเทือนจนเหมือนกำลังจะถล่มทั้งหลัง น้ำในบ่อกระจายเป็นวงกว้าง ทำให้เสียงกระทบผิวน้ำดังก้องไปทั่วคฤหาสน์ เสียงนั้นหนักแน่น เหมือนโลกทั้งโลกกำลังสั่นสะเทือนพร้อมกัน กระจกเก่าในกรอบหน้าต่างสั่นจนเกือบแตก และฝุ่นผงปริมาณมากลอยขึ้นปกคลุมรอบลาน อามีนก้าวถอยหลังช้าๆ เท้าเจอรากไม้ที่โผล่ขึ้นมาจากพื้น รากนั้นสอดพันร่างเขา รัดข้อเท้าและขาแน่น เหมือนทุกแรงที่เขาเคยมีหายไปทันที เงาใหญ่ใต้ผิวน้ำขยับขึ้นอีกครั้ง ร่างสูงเท่าตึกสองชั้น ผิวคล้ำเหมือนเผาไหม้ ตาไม่เห็น แต่หัวใจของอามีนรับรู้ถึงการมองของมัน ราวกับดวงตาที่มองจากความมืดลึกภายในจิตใจ เสียงพึมพำของเงาเริ่มขยายเป็นคำ แต่เขาไม่เข้าใจ เป็นภาษาเก่าแก่ที่ไม่ปรากฏในโลกปัจจุบัน คำเหล่านั้นบังคับให้ร่างเขาอ่อนแรง แต่ในขณะเดียวกันก็ร้อนรุ่มใจ ราวกับมีไฟบางอย่างกำลังเผาในอก น้ำที่ถูกเงาดันขึ้นเต็มบ่อ เริ่มล้นขอบ และจากผิวน้ำมีมือมากมายโผล่ขึ้น มือที่ยาวกว่าคนปกติ เล็บยาวและคม คล้ายจะกรีดร่างเขาได้ทุกเมื่อ เสียงหัวเราะต่ำและยาวดังขึ้น มันสั่นสะเทือนกระดูกอามีน เขาสะบัดหัวเพื่อไล่เสียงนั้น แต่ไม่สามารถทำอะไรได้ ร่างเขายังถูกบีบให้คุกเข่ากลางลานน้ำ และแล้ว น้ำในบ่อแตกออกพร้อมกับเงาที่โผล่ขึ้นเต็มตัว ร่างนั้นใหญ่โต แขนยาวเกือบเท่าต้นไม้ ผิวเป็นลวดลายคล้ายเกล็ดมังกร และขาของมันคล้ายจะกลายเป็นหางงูพันรอบบ่อ อามีนจ้องตา และรู้ทันทีว่าเขากำลังเผชิญสิ่งที่เรียกว่า ญิน ตามคำเล่าลือ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ไม่ใช่คำเตือนที่ล้อเล่นได้ แต่เป็นการประท้วงของวิญญาณโบราณที่ถูกเรียกโดยไม่ตั้งใจ เสียงพึมพำจากบ่อกลายเป็นคำสั่ง เข้ามาใกล้เราใกล้เรา มันไม่ใช่เสียงที่มนุษย์เข้าใจ แต่ร่างของเขากลับถูกแรงลึกลับบังคับให้ก้าวไป ทีละก้าว ขาเหยียดตรง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดจากอก อามีนพยายามสะบัดตัว พยายามดิ้นรน แต่แรงดึงไม่ยอมปล่อย รากไม้ที่พันข้อเท้าขยับตัวเหมือนมีชีวิต รัดแน่นขึ้นทุกครั้งที่เขาพยายามหลบหนี ร่างญินใหญ่ยืนเหนือบ่อ มือยาวชี้ไปที่หน้าอกเขา น้ำในบ่อกระเพื่อมรอบตัว ฟองอากาศจำนวนมากลอยขึ้นจนเต็มบ่อ เหมือนทุกสิ่งในโลกนี้กำลังดึงเขาลงไป อากาศรอบตัวร้อนขึ้นทันที แต่ร่างเขายังคงเย็นเยียบ ความรู้สึกขัดแย้งทำให้สมองเหมือนจะระเบิด เสียงกระซิบแผ่วเบาที่ฟังไม่ออกแต่รู้สึกชัดเจน ท่านเรียกเรา ท่านเรียกเรา และในวินาทีถัดมา มือของเงาใหญ่พุ่งลงมา สัมผัสถึงอกของเขาเบา แต่แรงดึงกลับมาก เหมือนจะดูดวิญญาณออกจากร่าง ร่างของอามีนถูกดึงให้ลอยขึ้นเหนือพื้น หัวใจเต้นแรงจนเขารู้สึกเหมือนเลือดจะระเบิดในอก น้ำในบ่อกระเพื่อมรุนแรง เหมือนมีชีวิต และทุกเงาที่โผล่ขึ้นล้วนเคลื่อนไหวตามแรงของญินใหญ่ มือหลายคู่พุ่งเข้ามา ร่างเขาถูกบีบ ร่างเขาถูกยก และลอยขึ้นเหนือบ่อที่หมุนวนด้วยเงามืด อามีนพยายามตะโกน พยายามอธิษฐาน พยายามต่อสู้กับแรงที่ดึงร่างเขา แต่เสียงหายไปในความมืด เหมือนลมหายใจถูกดูดออกจนหมด ทันใดนั้น เงาใหญ่โค้งหน้า และรอยยิ้มที่ไม่เป็นมนุษย์เผยออกมา ริมฝีปากแยกกว้าง เผยฟันแหลมและความมืดภายในปาก เสียงคำรามต่ำสั่นสะเทือนหัวใจอามีน เขารู้สึกเหมือนถูกอ่านทุกความกลัวและความลับในใจ มือเย็นจัดแตะหัวไหล่เขา ร่างอามีนถูกดึงลงสู่ผิวน้ำบ่อทันที น้ำเย็นจนชา แต่กลับมีความร้อนแผ่จากใจกลางอก เหมือนทั้งวิญญาณกำลังถูกไฟเผาและน้ำเย็นบดขยี้พร้อมกัน เสียงพึมพำเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้อง กรีดร้องของผู้คนที่ไม่มีชีวิต กรีดร้องของสัตว์ที่สูญพันธุ์ กรีดร้องของวิญญาณโบราณ ทั้งหมดรวมกันในบ่อเดียว และร่างของเขาถูกผลักให้หมุนวนในน้ำที่เต็มไปด้วยความมืด อามีนรู้สึกว่าร่างตัวเองไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไป เหมือนวิญญาณกำลังลอยแยกจากเนื้อหนัง แต่ความกลัวทำให้เขาตรึงร่างอยู่ในร่างเดิม เขาเห็นเงาที่ใหญ่กว่าเขาหลายเท่ากำลังโน้มตัวเข้ามา และสายตากลวงดำจำนวนมากมองตรงเข้ามาในดวงวิญญาณของเขา น้ำลึกและหมุนวนจนเขาแทบสูญสติ เสียงหัวเราะและเสียงร้องผสมกัน เสียงพึมพำยังคงดังอยู่ในหัว และทุกครั้งที่เขาพยายามดิ้น มือของเงาใหญ่ก็จับร่างเขาแน่นกว่าเดิม ร่างญินใหญ่พุ่งตัวเข้ามาใกล้ น้ำกระจายเต็มลาน และในความมืดมิด เขาเห็นร่างของผู้คนที่ถูกบอกลืนไปแล้ว พวกเขาลอยวนอยู่ในน้ำ ตาเปิดกว้าง ปากกรีดร้อง ราวกับพยายามเตือนเขา อามีนกรีดร้อง แต่เสียงไม่ได้ออกจากปาก ร่างเขาลอยขึ้นสูงเหนือผิวน้ำ มือยาวของเงาสัมผัสเข้าที่หัวใจ และในวินาทีนั้น เขารู้สึกเหมือนทั้งร่างจะถูกดูดเข้าหาห้วงมืด ร่างเขาจะถูกกลืน และทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นเงามืดที่ไร้ความหมาย น้ำเดือดขึ้นอีกระลอก และเงาใหญ่โน้มตัวลง สายตากลวงดำจ้องเขา พร้อมมือที่พร้อมจะดึงร่างเขาลงไปสู่บ่อมืดลึก อามีนรู้ตัวว่าถ้าเขาพลาดเพียงเสี้ยววินาทีเดียว เขาจะไม่กลับสู่โลกนี้อีก และเสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้ง เบาแต่ชัดเจน เต็มไปด้วยพลังเกินกว่ามนุษย์จะต้าน ท่านเรียกเรา ร่างเขาลอยอยู่กลางบ่อ น้ำพุ่งกระจายรอบตัว เงามืดหมุนวน และทุกสายตาที่มองเขาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า อามีนรู้ว่าเขากำลังเผชิญกับจุดจบ แต่บางสิ่งลึกในใจเขากระซิบให้สู้ และร่างของเขาเตรียมพร้อมที่จะตัดสินชะตากรรมของตัวเองในเงามืดนี้ อามีนรู้สึกถึงความสิ้นหวังที่กำลังจะกลืนเขา แต่สายตาของเขาสะดุดเข้ากับสิ่งหนึ่ง โคมไฟเก่าที่ยังติดแสงอ่อนอยู่มุมหนึ่งของคฤหาสน์ แสงนั้นส่องลงบนบ่อ และราวกับเป็นสัญญาณให้ร่างของเขาสลัดความหวาดกลัว เขาส่งเสียงภายในใจ เรียกชื่อญาติผู้ล่วงลับ เรียกสิ่งดีงามที่เคยอยู่ในบ้านเกิด และทันใดนั้น มือของเขาสัมผัสน้ำ แต่ครั้งนี้น้ำกลับไม่ดึงร่างลง ราวกับบางสิ่งในตัวเขาตอบรับกับพลังนั้น เงามืดรอบบ่อเริ่มชะลอการเคลื่อนไหว มือยาวที่เคยยื่นมาหาเขาเริ่มถอยออก น้ำค่อยๆสงบ และเงาใหญ่ที่โผล่ขึ้นมาก็หยุดนิ่ง สายตากลวงดำค่อยๆเบลอเลือน ราวกับพลังของมันถูกผ่อนคลาย อามีนลุกขึ้น ใจเต้นแรง แต่ความกลัวค่อยๆจางลง เขาก้าวถอยออกจากบ่อ รากไม้ที่เคยพันข้อเท้าก็คลายตัว และพื้นคฤหาสน์กลับเป็นเหมือนเดิม มืดและเงียบแต่ไม่กดทับหัวใจอีกต่อไป เสียงลมพัดผ่านใบไม้ เบาเหมือนกระซิบให้รู้ว่าเขายังปลอดภัย ร่างอามีนยืนมองบ่อมืดที่สงบ น้ำดำเงียบสงบ แต่บางเงาเล็กๆยังคงลอยอยู่เตือนใจให้รู้ว่า สิ่งที่เขาเรียกมานั้นไม่ได้หายไปไหนจริงๆ เขาหันไปทางประตูไม้เก่า ก้าวออกสู่ลมเย็นของคืนยะลา หัวใจยังเต้นแรงแต่ความกล้ากลับคืนมา อามีนเดินจากคฤหาสน์แต่ภาพและเสียงแห่งค่ำคืนนี้ จะยังติดอยู่ในใจเขาไปอีกนาน ราวกับบทเรียนของวิญญาณที่ไม่ควรถูกเรียกเล่น และใต้เงาแห่งราตรี บ่อมืดนั้นยังคงสงบนิ่ง รอใครสักคนที่อาจจะเผลอเรียกมันอีกครั้ง สิ้นสุด